แต่ว่าผู้ใหญ่บ้านหมู่ 6 ตำบลกลางดง คุณรันจวนแสงวังกับชาวบ้านในพื้นที่
หญิงในแต่เสียงก็ได้มาทีเดียว
บอกว่าเขาไม่ได้เป็นเจ้าอาวาสนะ ตอนนั้นที่อยู่เนี่ยเป็นรักษาการรองเจ้าอาวาสเคยมาอยู่ที่วัดแห่งนี้เมื่อ 2 ปีก่อน ช่วงนั้นก็เห็นมีญาติโยมตามมาด้วยความศรัทธากันหลายคน ตลอด 2 ปีที่อดีตพระมหาหอมาอยู่ที่วัดแห่งนี้ ก็เห็นท่านประพฤติดีมีจิตใจสาธารณะ พัฒนาวัด แถมยังไปสอนธรรมะให้กับเด็กๆตามโรงเรียนอีก พอเห็นข่าวตกใจมาก ส่วนมาดามปอปลาที่ตกเป็นข่าว ก็เคยเห็นมาทอดกฐินที่วัดเมื่อ 2 ปีที่แล้วแล้วบอกว่าเป็นแม่บุญธรรม
เมื่อก่อนแกอยู่ที่หลังเทศบาลสำนักสงฆ์ปฏิบัติธรรมนะเนาะ
อ๋ออยู่สำนักสงฆ์มาก่อน
แล้วพอดีลูกบ้านก็ไปรู้จักกันเขาก็ แนะนำมาอยู่ที่นี่นิสัยแกก็จะไป สอนเด็กนักเรียนตามโรงเรียนเนาะ
โยมที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มาเยอะ
ก็มีเมื่อปีที่แล้วปีที่นู่นโน่นจะมี อะไรที่เข้ามาทอดกฐินเนาะที่สวยๆคนนึงแค่นั้นแหละ
อืม
ตอนที่แกอยู่มีเรื่องผู้หญิงไหมเรื่องสีกาเข้ามามีเช้าเรื่องนี้ไหม
ไม่มีค่ะไม่มีก็เมื่อก่อนก็เห็นเขาเข้าวัดเหมือนกันเนาะแกจะชอบ
แล้วมันเรื่องอะไร
พาเด็กๆไปทำนู่นทำนี่ทำกิจกรรมอย่างเงี้ยแต่จะเรื่องชู้สาวอะไรเงี้ยไม่ค่อยไม่รู้เรื่อง
เด็กเข้าไป
พอเขามาอยู่ที่เนี่ยก็มีศรัทธาเข้ามาตามเข้ามา
อืม อ๋อเหมือนแกมีคณะลูกศิษย์ของแกอยู่แล้วป่ะ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับสมัยตอนที่ท่านจำวัดอยู่เนี่ย เป็นพระที่ไปสอนนะครับ
สอนธรรมะค่ะ
สอนธรรมะ
ใช่
เขาก็จะไปสอนโรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้นี่นี่
คือสร้างทุกสิ่งทุกอย่างที่บนวัดแล้วก็ พอเขาอยู่ได้ไม่ ประมาณ2 ปีกว่าๆเขาก็บอกกับชาวบ้านว่าจะไปเรียนต่อ
แล้วคนที่ปรากฏในคลิปที่ล่าสุดเรารู้จักไหมผู้หญิงปอปาเนี่ย
อ๋อไม่รู้จักครับ
เพิ่งจะเห็นเนี่ยค่ะ
เพิ่งเคยเห็นหน้าไหมเมื่อสักครู่เอารูปให้ดู
ใช่
เขาเคยมาไหม
ไม่เคยเห็นที่นี่ครับ
เคยเห็นที่นี่นะ
ใช่ค่ะ
แต่แกเคยบอกว่ามีแม่บุญธรรมเหมือนกันมี
ใช่
อ๋อ
แกก็เคยบอกอยู่ว่ามีแม่บุญธรรมแต่ก็ไม่เคยเห็นหน้าใช่
แต่เราไม่รู้ว่าคนนี้
เห็นข่าวตกใจไหมครับว่าแกจะมีพฤติกรรมแบบนี้
โอ้ตกใจมากค่ะ
จำได้ไหมเห็นคลิปแล้วจำได้ไหมว่าเป็นแก
จำได้ค่ะ
แต่คลิปอ่ะนะจำได้เลยเห
จำได้เลย
เห็นหน้าดีกว่าเห็นหน้า
รอ
เห็นหน้าเห็นหน้า
เนี่ยเห็นภาพนิ่งดีกว่า
เห็นหน้าในภาพนิ่งเลย
ใช่ใช่
ภาพนิ่ง
อีกวัดหนึ่งค่ะที่อยู่ในอำเภอทุ่งเสลี่ยมสุโขทัยเหมือนกันก็คือวัดโบสถ์ตำบลเมืองบางขลัง ผู้สื่อข่าวได้ข้อมูลจากเจ้าอาวาสวัดโบสถ์ค่ะ บอกว่าพระมหาหอเคยมาพบอาตมา แล้วบอกว่าอีก2 เดือนจะมาลาสิกขา ตอนนั้นเท่าที่อาตมาสังเกตเห็นเขาก็มีท่าทีลุกลี้ลุกลนคืออยู่ไม่นิ่ง ก็ยังแอบสงสัยอยู่แต่ไม่ได้ถามอะไร ส่วนที่วัดไร่อ้อยตำบลไร่อ้อยอำเภอพิชัยจังหวัดอุตรดิตถ์ นี่ก็เป็นอีกวัดหนึ่งที่กระแสข่าวร่ำลือว่า พระมหาหอเป็นเจ้าอาวาสวัดนี้วัด